สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นกว่า 40 เหรียญ โดยกลับขึ้นมายืนเหนือ 3,300 เหรียญได้อีกครั้ง โดยเมื่อวานนี้ในช่วงเช้าราคาทองคำร่วงลงไปทดสอบที่ระดับ 3,244 เหรียญ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาปิดที่ระดับ 3,303 เหรียญ และเช้านี้ทองคำยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องมาอยู่ที่ระดับ 3,320 เหรียญ โดยการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในครั้งนี้ น่าจะมาจากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์เป็นหลัก โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดที่ระดับ 97.18 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 97.76 ถึง 97.31 จุด และเช้านี้อยู่ที่ระดับ 96.71 จุด ซึ่งจะเห็นการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และการอ่อนค่าในรอบ 3 ปีขณะที่ค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นจากเมื่อวานประมาณ 25 สตางค์ โดยเช้านี้อยู่ที่บริเวณ 32.45 บาทต่อดอลลาร์ ใกล้เคียงกับจุดต่ำสุดเดิมที่ระดับ 32.30 บาทต่อดอลลาร์ เมื่อเดือนมิถุนายน ซึ่งหากหลุดระดับดังกล่าวลงไปจะกลายเป็น All Time Low ในรอบ 1 เดือน อย่างไรก็ดีจากต้นปีจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวขึ้นมาแล้ว 27% ในขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นเพียง 18% แสดงให้เห็นว่าภาพรวมของราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นได้ช้ากว่าราคาทองคำตลาดโลก ในส่วนกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 2.29 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 952.53 ตัน สะท้อนให้เห็นว่า SPDR ในปัจจุบันมีการซื้อขายที่รวดเร็วกว่าสมัยก่อนมาก ดังนั้นไตรมาส 3 ยังวิเคราะห์ว่าราคาทองคำน่าจะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ 3,500 เหรียญได้ ขณะที่ภาพรวมของสงครามการค้าล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมากล่าวว่าไม่มีแผนที่จะขยายระยะเวลาการผ่อนผันการเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้กับประเทศคู่ค้าหลังจากที่วันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งเป็นเส้นตายที่กำหนดเอาไว้ และรัฐบาลของเขายังส่งจดหมายแจ้งไปยังประเทศต่างๆ เกี่ยวกับภาษีที่สหรัฐจะเรียกเก็บกับประเทศดังกล่าว เว้นแต่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐ ขณะที่ภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐปรับตัวลดลงเล็กน้อย แต่ยังสูงกว่าเป้าที่เฟดกำหนด ดังนั้นคาดว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ยาก หากยังคงยืนกรานเรื่องเป้าหมายเงินเฟ้อในเดือนถัดๆไป คาดว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นสำหรับนักลงทุนในขณะที่หันไปลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงเกือบทั้งหมด โดยดัชนี S&P และดัชนี NASDAQ ทำ All Time High ขณะที่เซ็ตของไทยก็มีการ rebound ขึ้น ภาพรวมราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนัก จากค่าเงินบาทที่แข็งค่า โดยเช้านี้ราคาทองคำไทยขึ้นมาที่ระดับ 50,950 บาทต่อบาททองคำ หลังลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ 5,750 บาทในเมื่อวานนี้สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ ISM Manufacturing PMI และ ISM Manufacturing Price คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ Juice Job Opening คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมของทางเทคนิคของราคาทองคำค่อนข้างแข็งแกร่งเนื่องจากสามารถกลับมายืนเหนือระดับ 3,300 เหรียญได้ โดยหากในช่วงสัปดาห์นี้ราคาทองคำไม่หลุดระดับต่ำกว่า 3,300 เหรียญ จะเป็นการยืนยันได้ว่าราคาทองคำ bottom out อีกครั้ง และการที่ราคาทองคำเคยลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ 3,250 เหรียญยังถือว่าไม่ต่ำมากนัก ดังนั้นราคาทองคำจะเป็นขาขึ้นอีกครั้งต้องกลับไปยืนเหนือ 3,390 เหรียญได้ ถึงจะเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นได้อย่างชัดเจน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 3,300 เหรียญและมีแนวต้านที่ระดับ 3,350 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,345 เหรียญและแนวต้านที่ 3,395 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,310 เหรียญและแนวต้านที่ 3,360 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 50,500 บาทต่อบาททองคำและมีแนวต้านระยะสั้นที่ 51,300 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,300 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,280 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,350 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,370 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ